อะไรจะเกิดกับ สิบสอง ราศีเมื่อดาวใหญ่โยกย้ายถึง สี่ ดวง ซึ่งกำลังจะเริ่มณบัดนี้ ต่อไปราศีสิงห์นะคะ ราศีสิงห์
มีคนที่อยู่ในนี้เราฟังราศีสิงห์อยู่นะคะ ราศีสิงห์เนี่ย ดาวราหู ซึ่งเป็นเจ้าเรือนปัตตนิปีที่แล้วราหูไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีเอ่อ ตำแหน่งสักเท่าไหร่แต่ตอนนี้ดาวราหูตั้งแต่วันที่สามสิบมีนามาดาวดาวราหูจรมาอยู่ที่ราศีเมษได้ตำแหน่งเทวีโชคเรื่องคู่ครองหรือว่าถ้าคนไม่มีคู่ครองก็จะเป็นเรื่องของพันธุปัตตนิของหุ้นส่วนสัญญาจะดีขึ้นนะคะแต่ทีนี้ส่วนดาวพฤหัส อันนี้ต้องต้องเปิดเผยเคล็ดลับของ สิบลัคนานิดหนึ่งคือดาวถ้าเป็นดาวไม่ดีจรไปอยู่ ดาวไม่ดีหรือว่าดาวจรไปอยู่ในเรือนไม่ดีแต่ถ้าดาวนั้นได้ตำแหน่งดี ดาวที่ว่านี้ไม่เสีย คือคนราศีสิงห์เนี่ยดาวพฤหัสจะเป็นเจ้าเรือนมรณะอันหนึ่งเป็นเจ้าเรือนปุตตะอันหนึ่งตอนนี้ดาวพฤหัสจรไปอยู่ในเรือนมรณะ แต่ได้ตำแหน่งเป็นเกษตรเพราะฉะนั้นราศีสิงห์เราจะต้องทายว่าอาจจะมีผู้ใหญ่เจ้านายเจ็บป่วยหรือคดีความจะต้องรอบ้าง แต่ เรื่องคดีความถึงรอก็ไม่เสียเพราะว่าดาวพฤหัสเป็นเกษตรเรื่องปุตตะ พฤหัสจรมาอยู่เรือนมรณะลูกหลานอาจจะ เดินทางจากไปไกลหรือลูกหลานเจ็บป่วยแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรหนักหนาสาหัสเพราะดาวพฤหัสยังคุ้มครองและก็ยังเป็นตำแหน่งดีอยู่ แม้จะอยู่ในเรือนเสียก็ไม่เสียมากอันนี้เป็น เป็นเคล็ดลับนิดนึงของสิบลักษณ์ซึ่งจำเป็นต้องอธิบายให้คนอื่นรู้เพราะถ้าคนอื่นเนี่ย เห็น ดาวพฤหัสของราศีสิงห์จรไปอยู่เรือนมรณะจะทายว่าไม่ดีหมดแต่ของสิบลักษณ์ไม่ใช่นะคะ
อาจารย์ครับแล้วมีคนตั้งคำถามมาว่าการที่เดี๋ยวมฤตยูครับจะย้ายไปอยู่ราศีพฤษภซึ่งเป็นกัมมะนะครับของคนราศีสิงห์ครับ
อันนี้
จะส่งผลยังไงบ้างครับอาจารย์
อันนี้มีคนคนหนึ่งนะคะมีคนคนหนึ่งเราต้องดูต้องดูเจ้าเรือนกัมมะเดิมเขามีคนคนหนึ่งเนี่ยอยู่ราศีสิงห์เจ้าเรือนกัมมะก็เป็นราชาโชค พอจรพอมฤตยูจรมาอยู่เรือนกัมมะเขาไม่ได้เป็นอะไรเลย
อ่า
เขาไม่ได้เป็นอะไรเลย นะคะ
นี่แสดงว่าดาวเดิมใช่ไหมฮะดาวเดิมมีผลนะครับเพราะฉะนั้นหลายท่านที่ฟังอยู่ถ้าเกิดกังวลเอ๊ะเราเจอมุมแบบนี้จะเป็นอย่างไรบ้างต้อง
ใช่ ก็ต้องมาเช็คสิบลักษณ์
ต้องมาเช็คสิบลักษณ์ต้องมาเช็คดวงกับเรานะครับ
คือคืออันนี้จะเป็นคร่าวๆเป็นกรอบนอกอยู่ข้างนอกเลยแต่จริงๆแล้วต้องดูไส้ในดาวไส้ในเขาดีหรือไม่ถ้าคนราศีสิงห์ดาวพฤหัสเขาเป็นเกษตรหรือเป็นราชาโชคหรือเป็นมหาอุดแล้วดาวพฤหัสเสียอย่างเงี้ยไม่เสีย ดาวเดิมเขาดี
ครับ
นะ
แสดงว่าตอนนี้ยังไม่ต้องกังวลนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์ครับ
ใช่ค่ะ การงานนะคะการงานไม่ดีนักดาวมฤตยูจรอยู่เรือนกัมมะแต่ว่าถ้าถ้าในทักษะดาวศุกร์จะเป็นเจ้าเรือนกัมมะดี มีอุปสรรคบ้างแต่ว่าก็สามารถต่อสู้ได้นะคะอุปสรรคทั้งหลายดีอยู่ไม่มาถึงตัวดาว ดาวเสาร์ดาวเสาร์อันหนึ่งเจ้าเรือนอริอยู่อริเลยมีศัตรูแต่ศัตรูมาไม่ถึงตัวมีศัตรูตัวใหญ่ด้วย นะเพราะว่าตำแหน่งเป็นเกษตรแต่ศัตรูไม่อาจทำอะไรได้ได้แค่มองเฉยๆเพราะว่าดาวถ้าดาวอยู่เรือนอริมรณะวินาศเนี่ยดาวจะไม่มาถึงลัคนานะคะ
ต่อไปเป็นราศีกันย์ครับ
อ่าราศีกันราศีกันก็มีคนคอยฟัง อ่าราศีกันนะคะ ญาติพี่น้องบ้านดีดาวห้าเป็นเกษตรที่ราศีมีน คนที่ยังไม่มีคู่จะมีเพศตรงข้ามเข้ามาให้ผลดีต่อลัคนาจะได้คู่และได้คู่ ได้คู่เป็นคนที่ฐานะดีด้วยเพราะว่าเป็นพฤหัสเป็นเกษตร คู่ของเขาเป็นคนที่ฐานะดี
เพื่อนผมราศีกันย์ครับฟังฟังแทนเพื่อนนะครับเพื่อนราศีกันย์ตอนนี้เวลาเปิดแล้วนะครับ
นะเป็น อ่า ใช
ฟ้าเปิดแล้วฮะอ่า
่ จะได้คู่เป็นคนฐานะดี แล้วก็ ดาวห้าเป็นเกษตรดาวปุตตะเป็นเสา ก็ดีอีกนะปุตตะถ้าไม่ได้ถ้าทักษะไม่ได้เป็นกาลีนะถึงแม้จะเป็นกาลีถึงแม้ดาวอะไรเนี่ยพฤหัสราหูเสาสามดวงนี้ถึงแม้คนราศีกันจะเป็นกาลีแต่ถ้าถ้าไปอยู่ตำแหน่งดีแบบนี้ไม่เสีย กาลี แต่ถ้าได้ตำแหน่งดีไม่เสียนะคะสำหรับคนราศีคนราศีกันราหูเจ้าเรือนอริไปอยู่เรือนมรณะศัตรูก็ตายอีกศัตรูก็ทำอะไรไม่ได้อีก แต่คนราศีกันจะมีจุดอ่อนอยู่อันหนึ่งมฤตยูจะไปอยู่เรือนสุภะเป็นคนอะไรก็ดีอะไรก็ดีอะไรก็ดีแต่ก็ยังวิตกกังวลอยู่ นะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของคน อาราศีกัน อ่ามฤตยูอยู่เรือนสุภะอาจมีการเดินทางไกลบ้างนะยังมีคน คนเนี่ยตอนนี้มฤตยูมาอยู่ยังไม่ยังไม่มาแต่มฤตยูถ้ามันอยู่ตรงนี้จะเดินทางสมมติว่าอยู่ระยองก็จะเดินทางมากรุงเทพบ่อยๆอะไรแบบเนี้ยมีการเดินทางไกลมั่งหลังจากเดือนกรกฎาคมไปแล้วนะ